พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะทำวันนี้ก็คือหอยจ๊อปูค่ะ ที่เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นหมูสับนะคะ2กิโลชอบแบบนุ่มๆก็เป็นมันหมูได้นะคะ แต่ของแม่อ้อยนี่คือใช้แบบ หมู 50% แล้วก็มัน 50% ค่ะ ก็หมู1กิโลมัน1กิโลนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมไทยนะคะ5หัว แล้วก็รากผักชีอีก15รากนะคะ จะเป็นกุ้งนะคะแม่อ้อยนำไปปั่นนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ปูค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นต้นหอมนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเดี๋ยวจะคลุกตัวนี้ก่อนนะคะ ใส่ผงปรุงรสไปก่อนนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งมันนะคะ10ช้อนค่ะ ตามด้วยพริกไทย ใส่อีก5ช้อนค่ะ ตามด้วยเหล้าจีนนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่แค่น้ำมันงาได้ค่ะเหล้าจีนอีก4ช้อนค่ะ ก็น้ำมันงา5ช้อนนะคะก็ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรส8ค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยอีก5นะคะ น้ำตาล3นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จนะคะ น้อยใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ กุ้ง เนื้อปูลงไปเลยค่ะ พร้อมต้นหอมนะคะ หอมนี่เอาเฉพาะใบนะคะ ไม่เอาหัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาเตรียมตัวแผ่นฟองเต้าหู้กันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการห่อกันค่ะ จากที่เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะมาทำวิธีการห่อนะคะแผ่นนึงเนี่ยจะห่อตัวไส้ได้ประมาณ1กิโลนะคะ แผ่นหนึ่งของเขาเนี่ย ทีนี้เราจะนำมาตัดนะคะ เล็กใหญ่ตามใจนะคะ อันนี้เราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเราไม่ต้องเอาน้ำมาพรมมาฉีดนะคะ เพราะว่าเขาจะ ยังนิ่ม ยังห่อง่ายนะคะ หลังจากที่ตัดเสร็จนะคะทีนี้เรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ตักตัวไส้วางลงไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จนะคะ แล้วก็ทำให้เขาแน่นนะคะ แล้วก็พับ เหมือนที่เราห่อปอเปี๊ยะ แบบนั้นเลยนะคะ เนี่ย ลักษณะเดียวกัน เสร็จนะคะ เราก็จะม้วน แล้วก็แม่อ้อยเอาน้ำมา ใช้น้ำแตะตรงปลายค่ะ เพื่อจะเก็บนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่ง ทีนี้เรามามัดกันค่ะแม่อ้อยใช้ พอดีไม่มีไม้ตอกอะค่ะ ก็เลยไปตัดเอาก้านกล้วยนะคะ ที่แบบใบเขาตายอะค่ะ เสร็จแล้วเอามาแช่น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาฉีกเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ใช้แทนกันได้นะคะ นี่แม่อ้อยจะมัดเป็นกึ่งศูนย์กลางก่อนนะคะ ถ้าใครไม่มีก็เป็นเชือกได้นะคะ เล็กใหญ่ตามชอบเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ขอทำให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ นี่นะคะแม่อ้อยทำเสร็จแล้วนะคะ1ซึ้งนะคะ ใช้ผ้าขาวบางรองนะคะ แล้วทีนี้เราจะนำไปนึ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ ตอนนี้แม่อ้อยก็ตั้งหม้อรอไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ ทีนี้นึ่งสุกเรียบร้อยนะคะ1ซึ้งนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำมาผึ่งไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะ ผึ่งให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็ขอห่อให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ
โอเค หลังจากที่เราพักให้เขาเย็นนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทอดกันเลยค่ะ แล้วชิ้นที่หั่นก็คือหั่นตามรอยที่เรามัดไว้นะคะ ค่อยทอดไปนะคะ อย่าทอดไฟแรงมากนะคะ โอเค แล้วเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ นี่นะคะ ได้ที่แล้ว ทีนี้เราจะตักพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับหอยจ๊อนะคะ หอยจ๊อปูค่ะ แบบ เครื่องแน่นๆเลยนะคะ ทำกันไม่ยากนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ